จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน SUV ขนาดเล็ก ราคาประหยัด OPTION จัดเต็ม ประหยัดกว่ารถใหม่ไปถึง 240,000 สวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ My Boy นะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับสำหรับรถนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV ขนาดเล็กนะครับที่ OPTION จัดเต็มมากๆนะครับ เรามาอยู่กับ MG ZS คันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว 1.5D นะครับ หรือที่เราเรียกว่าตัวรองท็อปนะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตัวรองท็อปกับตัวท็อปแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวท็อปนะครับจะมีซันรูฟเข้ามาให้เพิ่มนะครับ แต่คันนี้จะไม่มีซันรูฟนะครับ แต่เรื่อง OPTION ก็ยังจัดเต็มเหมือนกันนะครับสำหรับ MG นะครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นรถค่าย MG นะครับ อาจจะไม่สามารถที่จะสู้แบรนด์อื่นได้นะครับสำหรับแบรนด์หลักเช่น Toyota Honda นะครับ แต่บอกเลยว่า OPTION นะครับ คุ้มค่านะครับกับราคาที่ประหยัดมากๆนะครับ มาดูกันที่ดีไซน์ด้านหน้าของคันนี้ก่อนเลยครับ ดีไซน์ MG ด้านหน้าคันนี้นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์กระจังหน้าแบบอันใหญ่เลยนะครับ จะเป็นดีไซน์ของรังผึ้งนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Mazda CX-3 นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจของเขานะครับ แล้วเรามาดูที่ไฟหน้าคันนี้ต้องบอกว่าไฟหน้าคันนี้ให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่หน้าเลยนะครับ แล้วก็แถมยังมี Daytime Running Light นะครับที่ออกแบบดีไซน์มาได้โฉบเฉี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้งและเส้นตรงตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ในดวงเดียวกันเลยนะครับ ด้านล่างนะครับยังมีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ ต้องบอกว่าสวยเหมือนกันนะครับ สวยมากนะครับ โอเคเลย ดีไซน์ด้านหน้าของ MG ZS ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านข้างของรถคันนี้บ้างดีกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ สวยมากนะครับคันนี้ คันนี้มาดูที่ล้อของคันนี้นะครับ จะเป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะครับ ที่ให้มาจากโรงงาน MG เลยนะครับ ก็จะเป็นลวดลายนี้เลยนะครับ ถือว่าเข้ากับตัวรถได้ดีนะครับสำหรับด้านข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ MG ZS คันนี้ให้มานะครับ ด้านบนนะครับมีแหลกหลังคานะครับ แหลกหลังคามาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว 1.5D นะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีแดงนะครับ สวยมากนะครับ มาดูที่ด้านหลังของคันนี้บ้างดีกว่านะครับ เสาวิทยุที่ให้มานะครับ เป็นแบบ shark fin เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ยาวจนไปถึงด้านข้างเลยนะครับสำหรับ MG ZS คันนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟถอยก็อยู่ด้วยกันในดวงเดียวกันเลยนะครับ สำหรับที่เปิดด้านหลังนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับของ MG ที่ให้มานะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นก็จะเป็นการเปิดด้านหลังเลยนะครับ กดที่โลโก้เลยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสามารถที่จะจุของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับ SUV ขนาดเล็กนะครับ พื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างเลยทีเดียว สามารถจะจุของกล่องใหญ่ได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับที่ผมชอบมากนะครับของ MG คันนี้ที่วางตรงนี้นะครับ สามารถที่จะปรับตำแหน่งได้นะครับ เราสามารถที่จะปรับความลึก ของ ช่องวางด้านหลังได้นะครับ ให้มันลึกลงไปกว่าเดิมนะครับ โดยจะสามารถจุของเพิ่มได้ถึง 10 นิ้วเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูที่ยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่นะครับคันนี้ก็มีพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แม่แรงนะครับบล็อกขันล้อก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MG ZS คันนี้ พร้อมเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการจุของมากนะครับ สามารถที่จะพับเบาะด้านหลังนะครับ ลงไปได้เลยจะเป็น 40-60 นะครับ ก็ถือว่า เพียงพอเลยนะครับสำหรับการจุของสำหรับ MG ZS คันนี้ ด้านหลังนะครับมีแผ่นทับทิมนะครับ สะท้อนแสงให้ 2 จุดนะครับ สำหรับความปลอดภัยในการขับขี่รถนะครับ ตอนกลางคืน และคันนี้นะครับประหยัดสุดๆ สามารถที่จะรองรับน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น E20 E85 ก็สามารถที่จะรับรองได้นะครับ ช่วยให้คุณประหยัดมากขึ้นนะครับ มาดูที่ดีไซน์ด้านหลังของรถคันนี้กันดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ที่ด้านในเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า MG ZS นะครับเป็นรถ SUV ขนาดเล็ก แต่สามารถที่จะนั่งได้อย่างสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนะครับ จะมีช่อง เว้าตรงนี้นะครับ ที่ให้ยืดขาเข้าไปได้นะครับ ก็จะทำให้ไม่อึดอัดนะครับ เวลาที่นั่งอยู่ท้ายรถนะครับ ผมสูง 173 ก็ถือว่านั่งสบายเลยนะครับ ขาสามารถยืดได้นะครับ แล้วก็หัวนะครับยังเหลืออีกเยอะมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าสบายเลยจริงๆ พื้นที่ด้านหลังนะครับ OPTION ที่ให้มาก็จะมีที่วางของนะครับ วางน้ำวางของเล็กๆ น้อยๆได้ แล้วก็ มีที่เก็บแฟ้มด้านหลังนะครับ ทั้ง2เบาะด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีที่วางตรงนี้นะครับ ที่วางของ ก็ถือว่าสามารถวางของได้หลายจุดนะครับ แล้วก็ กระจกไฟฟ้ามองข้างด้านหลังนะครับ ทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ มาดูกันที่ดีไซน์ด้านหน้าบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น ตัว 1.5D นะครับจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังที่ให้มานะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดกับสีน้ำตาลนะครับ ก็บอกว่าสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบาะหนังนะครับ โอเค มาดูกันที่ OPTION ด้านหน้านะครับ อย่างที่บอกกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกหรือล็อกก็สามารถ ปลดล็อกหรือล็อกที่คนขับได้เลยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้ามองข้างนะครับ โอเค คันนี้ต้องบอกเลยว่า OPTION เยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับ พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงปิดเสียงหรือเปลี่ยนคลื่นนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมี ปุ่มรับโทรศัพท์นะครับ ปุ่มวางสาย ปุ่มรับโทรศัพท์ก็อยู่ที่พวงมาลัยเลย ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาขับขี่รถยนต์นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวควบคุมหน้าปัดนะครับ หน้าปัดดิจิตอลด้านหน้าของ MG ZS คันนี้นะครับ แล้วก็มีระบบคำสั่งเสียงด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์แรกเลยนะครับ ที่สามารถมีคำสั่งเสียงภาษาไทยนะครับได้นะครับ โอเค เดี๋ยว มาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบหนังนะครับนี่ครับก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ เหมือนกับเบาะเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ คอนโซลกลางมีจอขนาด 8 นิ้วให้นะครับ ก็บอกเลยว่า OPTION เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ iSmart นะครับ iSmart ไม่ว่าจะเป็น คำสั่งเสียงภาษาไทยอย่างที่บอก เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ
Hello.
เปิดกระจกคนขับรถ
คุณต้องการเปิดหน้าต่างคนขับใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ครับ สามารถดูได้นะครับว่ากระจกก็จะเปิด
กำลังเปิดหน้าต่างคนขับครับ
จากคำสั่งเสียงได้เลย ปิดกระจกคนขับ นี่ครับก็จะปิดเลยนะครับ
กำลังปิดหน้าต่างคนขับครับ
นอกจากนั้นยังสามารถสั่งได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดวิทยุ การปิดวิทยุ หรือสตาร์ทรถนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ ปิดวิทยุ นี่ครับ หรือระบบแอร์ก็สามารถสั่งได้นะครับ
Hello.
เปิดแอร์
ระบบปรับอากาศเปิดอยู่ครับ
นี่ครับ ระบบปรับอากาศเปิดอยู่ครับ ปิดแอร์ นี่ครับ
ปิดระบบปรับอากาศแล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็นการปิดระบบ ปรับอากาศนะครับ ต้องบอกว่า ไฮเทคมากนะครับสำหรับ iSmart ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ระบบ iSmart ที่ให้มานะครับ ยังมี GPS นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Navigator นะครับนี่ครับ สามารถที่จะเช็ค real time ได้เลยนะครับ ว่าถนนเส้นที่เราอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ นี่ครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ระบบ Navigator นะครับ นี่เลย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนะครับ call center 24 ชั่วโมงให้เลยนะครับ สมมุติว่าเรามีคำถามเกี่ยวกับรถนะครับ สามารถที่จะกด call center ที่ จอดิจิตอลตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็การโทรนะครับ โทรศัพท์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราในการโทรนะครับ เพราะว่าในตัว MG ZS คันนี้จะมีซิม True Move ให้อยู่แล้วนะครับ ซิมหนึ่งสามารถที่จะโทรฟรีได้ถึง 50 นาทีเลยนะครับ แต่ถ้าหลังจาก 50 นาทีก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเติมเงินนะครับ ดีมากๆ และสำหรับจอ ขนาด 8 นิ้วนี้นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ จะมีเซ็นเซอร์โชว์ตรงนี้ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ สามารถฟังเพลงได้ไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ครับ USB นะครับ AUX เสียบได้นะครับ ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ สำหรับจอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่ระบบแอร์นะครับ คันนี้จะเป็นแอร์นะครับ แบบมือหมุนนะครับ แต่การโชว์นะครับ จะขึ้นเป็นโชว์แบบดิจิตอลด้านบนนะครับ นี่ครับ ก็จะหมุนตรงนี้ก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปรับอุณหภูมินะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปรับความแรง แล้วก็ปุ่ม AC นะครับ ช่องลมนะครับ สามารถเลือกช่องลม อยากให้ช่องลมออกทางไหนนะครับ ด้านล่างนะครับ มีช่องเสียบ USB ให้ถึง 2 ช่องเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ด้านล่างช่องเสียบ USB 2 ช่องเลย แล้วก็มีที่จุดบุหรี่นะครับ สามารถเสียบชาร์จไฟได้ โอเค มาดูกันที่ระบบเกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์นะครับ อัตโนมัตินะครับ CVT 8 speed เลยทีเดียวนะครับ ยิ่ง speed เยอะนะครับ ยิ่งทำให้การขับขี่ smooth มากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้ใหม่แค่ไหนมาดูที่เลขไมล์เลยดีกว่านะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 28,244 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ แต่ว่าจดปี 2019 บอกเลยว่า warranty ยังอยู่อีกปีกว่านะครับ กับ 100,000 โลนะครับ ตอนนี้เพิ่ง 28,000 นะครับ ก็ยังถือว่าอีกประมาณ 72,000 เลยนะครับ ยังสามารถขับไปได้อีก 72,000 กิโลกับอีก 1 ปีกว่าเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ นี่เลยครับ ห้องเครื่องของ MG ZS คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องสวยมากนะครับ เป็นสีแดงนะครับ สีเดียวกันกับตัวเดียวกันรถเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 4 สูบนะครับ 1,498 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เพียงพอนะครับที่จะขับขี่ในเมืองหรือขับขี่ระยะทางไกลไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับเครื่อง 1.5 นี้นะครับ สำหรับความเดิมของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้านะครับน็อตนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ นี่ครับ น็อตไม่เคยขยับตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะครับ สติกเกอร์ ที่แปะมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่เลย สวยมากๆเลยนะครับคันนี้ และยิ่งเป็นสีแดงนะครับ สีแดงพิมพ์นิยมคนไทยเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากันดีกว่านะครับ ว่าราคาของเจ้าตัวคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คันนี้นะครับต้องบอกกันเลยว่ารถใหม่มือหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ 739,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ อุบลราชธานีนะครับ วันนี้เราขายแค่เพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะครับ หรือประหยัดจากรถใหม่ไปถึง 240,000 เลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่ช่องทาง เบอร์มือถือนะครับ 0956019066 หรือ Line ID myboy0053 นะครับ หรือใครนะครับ สะดวกที่จะเข้ามาดูรถนะครับ สามารถเข้ามาดูรถเองได้เลยนะครับ ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ อุบลราชธานีนะครับ อยู่ขามใหญ่นะครับ ทางไปอำนาจเจริญตรงข้ามกับโตโยต้าดีเยี่ยมนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้นะครับสวยมากๆ บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน เพราะว่า รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่คนใช้เยอะมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ